เจมิ่งจะไปไหนนี่
จะไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
โอ้อยู่ที่ไหน
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นจังหวัดอะไร
จังหวัดขอนแก่น
โหดเนาะ ตื่นเต้นเพิ่งเคยไปหาผู้บ่าวสักหน่อยฮะเนาะ
สอมบอลล่มแล้วค่ะเตรียมอะไรไว้ล่ะค่ะ
โอเคเสืออะไรไปเนี่ยโอเคครับ
แคบหมูเนี่ยแคบหมูของใครเนี่ย ของใคร
นี่นี่เห็นไหมได้ได้ไปขี่รถกับเขา
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โอ้ใช่ค่ะ
แซ่บอยู่บ่
อร่อยไหมนี่
อร่อยจ้ะ
กินหรือยัง
ยังจ้ะ
น้องป้องไป ใครเข้ามาแล้วนะครับช่วยมาเมื่อนี้เมื่อนี้มีคนทนหน้าตัวใหม่เราบอกสู ระวังมีดระวังมีด
ถือมีดไว้ขี่พอดี ถือน้ำแข็ง
ผู้ใดพลาดถือสาขาหนู ขอให้ถือลงแบบนี้ค่ะ
เดียวกันเลยดิ มีด ก็จะไปต้องหยิบมาสามอันเลย
ให้ดีๆงานหลายอย่า อย่ามันถือกับของเด้องานหลายเด้อ ตอนนี้ก็ ร้านเราก็ใกล้จะ โอ้ จักสีบาจังใดเนาะ ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไง คนโทรมาเยอะมากจะมาร้านเยอะมากพรุ่งนี้ คนจะมาร้านเยอะมาก บอสบิ๊กผู้ใหญ่ฟินแลนด์เปิด บาร์โฮสแห่งแรกภาคอีสาน ยิ่งใหญ่อลังการ ไม่มีเวลาอ่านดามงดราม่าใครดราม่าอะไรไม่รู้เรื่องหรอกผมทำงาน ผมหาตังค์ช่วงนี้ผม เอาไว้ส่งเสียเลี้ยงลูกเต้าเด้าด่าง มุกไข่หาตังค์พี่น้องมุกไข่บ่ได้ ดามงดราม่าน้ำไผ่ดิ นี่ มุกไข่จีเปิดร้านเมื่ออื่นจีเปิดร้านทดลองระบบเด้พี่น้อง สิเปิดร้าน ทดลองระบบแล้ว ผมมีเวลามาสำเร็จเปลี่ยนเด้พี่น้อง นัตตี้บอกเพื่อนเปิดไฟตรงบอกพี่หนุ่มเปิดไฟกำแพงให้หน่อย บอกพี่หนุ่มเปิดไฟกำแพงให้หน่อย ไม่มีเวลามาสำลีปีเปียดครับสำลีปีเปียด เพราะว่าร้านเราพรุ่งนี้จะเปิดและมีคนโทรมาเยอะมากวันนี้แบบว่าจะมาแบบ แต่ร้านเราคือบอกเลยว่าพรุ่งนี้ใครมาก็ได้ ผมกับผมกับให้เราฟรีพลขวดไหม แสงโสมพลขวดไหมพี่น้อง ฟรีแสงโสมแม่ไพสิบมาเนาะ ฟรีแสงโสมแหมพี่น้องเอ้ย อันนี้มุมข้างนอกนั่งชิลได้ มุมมุมข้างนอกนั่งแบบว่า กินลมชมวิว มุมข้างนอกเปิดระบานาตี้เอาซะละ บรรยากาศได้อยู่นะแม่ข้างนอกนะ อันนี้ทางเข่าพี่น้อง อ๋อโอเค
ข้างหน้าเปิดหมดแล้วมีแค่นี้
อ๋อโอเคมึงถือไปดีๆเฮ้ยเกิดไม่ถือกูเมื่อกี้เนี่ยกระไร บักเปีรถเอ้ย อันนี้เป็นภายในนะครับ ภายในสู่ภายนอก ใกล้แล้วนะครับใกล้จะเป็นความจริงแล้วกับฟินคลับพี่น้อง เปิดก็นะเปิดแม่แม่ก็นะพี่หนุ่มโชว์ดูแม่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 ดูเออ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี เออ ห้าสิบแก้วใช่ค่ะเพราะมันห้าชั้นใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ อันนี้คือร้านฟินคลับฟินใจนะครับบอกเลยว่า อะไรนะ กายไปเลยเศร้าบาทไปเลย เข้าต่อให้เพื่อนขึ้นบ่ ติดหนีบ่ เอาให้ไปเลยเศร้าบาทได้บ่ โอ้ยเหรียญหรือมีบ่ อันนี้เจแล้วมีอยู่นั่น เออ โกกีแฟนเขารวยอยู่ หล่อรวยหน้าตาดี นี่นะครับ บอกแฟนมาช่วยงานเร็วๆ เอาไลฟ์สด ไม่บอกแฟนมาขับมาเจตี้ให้โกกีนั่งเร็ว รถประจำตำแหน่ง
รู้ไหมทุกวันนี้น่ะจะไปคุยงานอะไรต้องรอเพื่อนว่างก่อนนะคะเพราะว่ากันใน
ตัววีครับพี่น้องอันนี้ตัว วี ไอ พี อันนี้ตัว วี ไอ พี เด้อ ตัว วี ไอ พี นะครับอันนี้จะเป็นตัว V สำหรับใครที่มา ใกล้แล้วค่ะไอ้ตัว วี ไอ พี นะครับตัว วี ไอ พี รู้ป่ะพี่น้องรู้ป่ะ รู้ไหม มาม่าเตรียมตัวนะคะมีเหลือกันแค่สามชีวิตนะคะ ผู้จัดการ
อีกชีวิตหนึ่งไปอะไรนะ
กินเอ็มร้อยเจอะไรหน่อยไหมหน้าตาที่มันไปหมดแล้ว
ก็เก้าโมงเช้าแปดโมงเช้าอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ขอวิตามินซีแบบเนฟูบอก
บีล็อกค่าไหมล่ะพี่เดี่ยวเป็นบีล็อกค่าไหมเอาไอ้นั่งกินนะน่าจะเป็น
น่าจะเป็นโรคสิ
น่าจะเป็น เออ สร้างมิสซี่เยอรมัน อันนี้โต๊ะวีอันนี้จะเป็นโต๊ะวีนะครับพี่น้องโต๊ะวีก็ พรุ่งนี้โต๊ะเต็มแล้วนะครับโต๊ะบีเต็มแล้วแต่ว่าโต๊ะโต๊ะยืนอ่ะ walk in มาเลย โต๊ะยืนพี่น้องอยากมากก็คือ walk in มาเลยนะครับพี่น้องชาวขอนแก่นเราก็ walk in เข้ามาเลยไม่ไม่ไม่ได้มี ไม่ได้มีให้จองอะไรครับเพราะว่าเป็นการทดลองเปิดร้านเป็นการทดลองเปิดร้านเป็นโต๊ะวีเป็นช่องเป็นช่องมันจะเป็นช่องเป็นช่องแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นช่องเป็นช่องจะสี่เลยพี่น้อง อืม แต่นี่อีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมโต๊ะวีอีกเหมือนกันนะครับเช่นกันตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นมุมช่องเป็นช่องอย่างนี้เลยนะครับโต๊ะวีนี่คือสำหรับ เอฟ ซี อยากนั่งแบบ privacy เรียกน้องๆนั่งอ่านั่งมุมนี้ใช่ปะนั่งแบบอ่ะนั่งตรงนี้อ่ะ ตรง private ตรงนี้ก็เรียก น้องคนนั้นมานั่งนี้เออคนหล่อดาราหน้าตาดี <laughs> ชีวิตเขาคือโยงสี่เขาคือมาโยงสี่ เขาคือมาโยงสี่สันดอกเขาคือมาเฮ็ดแตงสี่สันเด อันนี้ก็เป็นโต๊ะวีมุมอีกมุมหนึ่งแบบหรูสุดๆเลย พรีเมียมสุดๆเลยเอออันนี้อันนี้คือพรีเมียมสุดๆเลย ครับโซฟาผมบอกเลยว่าเอาแบบอย่างดี เลือกแบบอย่างดีกับมาอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อมุมดีเจดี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 เจนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้มุมดีเจดีเจบอกเลยว่ากล้ามใหญ่หน้าตาดีใช่ไหมวะ ใช่ อันนี้จะเป็นโต๊ะ walk in เข้ามาเลยแต่ว่าคนจะมาจาก ต่างจังหวัดเยอะอยู่นะมาทดลองเปิดแต่ว่าขอร้องว่าใครจะมา congratulation อะไรใครจะมา congratulation เชิญเช่นอะไรนะขอวันที่หนึ่งใครจะมามอบดอกไม้ชอบมอบกระเช้าพรุ่งนี้อย่าเพิ่งเอามานะไม่ไม่มีเอาบอกตรงว่าไม่ไม่มีเวลารับเพราะว่ารับจริงๆวันที่หนึ่ง นะครับพี่น้องรับรับ รับอีดีน่ะคือวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง ขออนุญาตใช้แว่นตานะครับเพราะว่าตามัน แร่ไม่ได้นอน ถ้าถ้าเราจะเปิดรับจริงๆอ่ะคือวันที่หนึ่งรับแบบดอกไม้อยากมาแสดงความยินดีอยากมาอ่าร่วมแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับกับร้านฟินคลับนะครับผมเป็นผับแห่งใหม่ของภาคอีสานขอนแก่นบ้านเรานะครับอืมแล้วก็อันนี้เป็น แคชเชียร์กำลัง หัดกันอยู่นะครับ นี่แหละ สิบเอ็ดนิ้วจะพารวยสิบเอ็ดนิ้วพันล้านจะกดจะกดเงินร้อยเป็นเงินล้าน ไหนดูซิ
อันนี้คือ L หรือ I L L
นี่ น้ำตาลจะกดเงินร้อยให้เป็นเงินล้านกดไปกดมา